สองนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งเล้งณัฐพล นินดอนหวาย และแสตมป์พรวศินเรืองนุกูล จากซีรีส์วายย้อนยุคเรื่องลอยแก้ว LoykaewFirstLove ปรากฏตัวสุดปังบนพรมแดงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 สร้างความฮือฮาให้แฟนคลับและสื่อมวลชนที่มาร่วมงาน ด้วยลุคคุมโทนสีแดงดำที่ทั้งดูคลาสสิกและดึงดูดสายตาค่ะ ซึ่งภายในงานทั้งสองหนุ่มได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลายสำนักเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นไงกันบ้างนั้นไปฟังกันเลยจ้า
ครับก็จากซีรีส์วายพีเรียดวันนี้มาร่วมงานก็ รู้สึก ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณคมชัดลึกนะครับ ที่เชิญพวกเรามาในวันนี้นะครับ
เอาจริงๆก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่เรามาในนามลอยแก้วคู่จิ้นเล้งแสตมป์เลยครับเพราะว่าอีก2วันก็จะ on air แล้วคือแบบดีใจมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่มาในงานนี้ครับผม
ครับผมโอ้ก็ตื่นเต้นนะครับ ก็หลังจากที่พวกเราได้ปล่อย Official Teaser Pilot Teaser ไป แล้วก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีทั้งแบบ inter fan ได้เข้ามาให้ความสนใจพวกเรา เราก็ถือว่า เราก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี ก็ยังไงก็วันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับ เวลา 18:40 นถึง 19:40 นจะ on air ทาง MVTV แล้วก็ YouTube อยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ช่วย สร้างไวรัลเนาะมาเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆให้เกิดไวรัลกัน
ใช่ครับ ใน YouTube ก็พิมพ์ว่าลอยแก้ว First Love เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมใช่ จะบอกเลยว่าสุดๆละที่ว่าเขาบอกว่าเป็นทุ่งสะเทือนคือมากกว่าทุ่งสะเทือนอีกครับมีทั้งน้ำสะเทือน <laughs> ใต้ต้นตาลสะเทือนอะไรครับมีมากมาย แต่ว่ามากกว่านั้นคือมันก็ไม่ใช่แค่ love scene ครับคือเราอยากขายความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราไปถ่ายที่ต่างจังหวัดที่เพชรบุรี แล้วก็มีสถานที่ location ต่างๆ มากมาย แล้วก็วัฒนธรรมไทย แล้วก็message ต่างๆ ที่เราอยากให้ทุกคนได้รับก็คือความเท่าเทียมในสังคมยุคนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้รับรู้มากกว่าการ เขาเรียกอะไร love scene แต่ love scene เราก็ไม่แพ้ใครแน่นอนครับผม
ก็อยากให้ทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วย support กันเยอะๆเพื่อให้เป็น ซีรีส์วายซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จัก ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ อยากให้ inter fan เข้ามา support เพราะว่าก็เป็นนับว่าเป็นมิติมุมมองใหม่ๆของวงการวายซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเรามาใน way ของพีเรียด มันก็อาจจะเกิดแบบว่าอีกมุมมองหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ เพื่อจะเป็นการเป็นจุดนำเลยก็ว่าได้ที่เราได้ทำพีเรียดขึ้นมาแบบวายๆครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม จริงๆถ้าเท้าความก็คือจริงๆเราเป็นบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งครับ 9StarGroup ก็คือเป็นเรื่องแรกของ 9StarGroup แล้วก็เป็นเรื่องแรกของพวกเรานักแสดงทุกคนเลยครับคือแต่ละคนก็คือเป็นนักแสดงใหม่ทั้งหมดแล้วก็เลยอยากให้ทุกคน
แบบสนับสนุน
มันเกิดการความหวังจริงๆเพราะว่ากระแสตอบรับเราค่อนข้างโอเคมากๆในเมื่อเราก็เป็นค่ายใหม่แล้วเราก็เป็นนักแสดงใหม่ก็คือเรามีแฟนมีต่างชาติถึง3ครั้งแล้วก็มีสัมภาษณ์จากต่างชาติประมาณ
<laughs>
3-4 เพจเลยครับผมแล้วก็มีแฟนมีของประเทศไทยเราก็เลยรู้สึกว่า ก่อนจะ on อ่ะเราขนาดนี้เราก็เลยคาดหวังว่าหลัง on ก็เลยอยากให้แฟนๆอยู่กับเราจน on เสร็จเลยแล้วก็อยากดันเราไปแบบให้มันโด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เนาะแล้วก็อยากให้สนับสนุนซีรีส์วายไทยความเป็นแบบลูกทุ่งของเราพีเรียดที่แบบว่ามันไม่ใช่แบบคุณชายพีเรียดอะครับมันจะเป็น
อ่า
feel แบบต่างจังหวัดจ๋าเลยที่เราไม่เคยเห็นเราก็เคยเห็นเพจต่างชาติที่เขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันแปลกใหม่ตรงที่ว่าเราจะไม่มีความแต่งชุดแบบเกาหลีจ๋าเลยเราแต่งแบบตามประเทศไทยจริงๆอ่ะที่แบบว่าอากาศมันร้อนมากๆแล้วก็แต่งแบบร้อนมากๆทรงผมอะไรที่มันแบบธรรมชาติทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้รับความ
อ่า
real แบบนี้ของซีรีส์ของเราครับผม
ครับผม
เราล่ะไหนครับ
ก็รอระดับหนึ่งครับแต่ด้วยความที่เรามีความจิตใจรักในการเป็นนักแสดงทุกคนเป็นนักแสดงใหม่ทุกคนครับก็อยากจะให้คนช่วย support ถ้าซีรีส์เรื่องนี้พวกเราไปได้นักแสดงทุกคนก็จะไปได้เกิดในวงการไทยหลายๆคนเลยครับก็อยากให้ support ด้วยนะครับมีแน่นอนครับคือที่เราได้มี plan กันไว้คือถ้ากระแสตอบรับซีรีส์พวกเรา ได้ไปด้วยดีเราก็จะมีการจัด fan meeting EP สุดท้ายดูร่วมกันในโรงภาพยนตร์ครับ
จริงๆ ตอนนี้ก็มีจัดของ fan meeting วันที่ 28 มิถุนายนแล้วครับหลังซีรีส์ละ on แต่ว่าเป็นของต่างชาติครับก็จะเป็นแบบว่า online meeting เลยอันนี้หลังเลย
ก่อนซี รีส์เรา on เอออันนี้หลัง
ใช่หลังคือตอนนี้คือต่างชาติขายบัตรเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือ
อ๋อ
อยู่ในช่วงที่กระบวนการที่แบบว่าระหว่าง on จน on จบเนี่ยเราจัดวันที่ 28 มิถุนาของต่างชาติครับผมก็ขายบัตรเรียบร้อยแล้วก็มีแบบ
ใช่ใช่ครับ
video call ด้วยอะไรด้วยก็รู้สึกว่าเขาจัดให้เราทั้งที่ซีรีส์ยังไม่ on อ่ะแต่เขาทำให้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ พยายามช่วยโปรโมทเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
พยายามช่วยผลักดันแล้วก็ดึงแฟนๆ inter fan เข้ามา support กันเรื่อยๆเยอะๆครับครับก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์วายลอยแก้วนะครับซึ่งเล้งกับแสตมป์เป็นนักแสดงนำก็อยากให้ทุกคนช่วย support แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจวันที่ 16 นี้ ขอให้ทุกคน เข้ามาดูกันเยอะๆแล้วก็ช่วยแนะนำกันนะครับซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนะครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งบริษัทที่เราขาดไม่ได้เลยครับขอขอบคุณTheLittleBeesClub ครับโรงเรียนสอนร้องสอนเต้นสอนการแสดงนะครับที่เป็นเบื้องหลังของการแสดงเราทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นสปอนของเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์วายเรื่อง
ครับ
LoykaewFirstLove ด้วยนะครับทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับนักแสดงใหม่บริษัทก็บริษัทใหม่ที่แบบสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องแรกแล้วก็เรานำเสนอความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยแล้วก็เสนอวัฒนธรรมไทยแล้วก็ message ต่างๆที่เราอยากบ่งบอกไปถึงทั่วโลกเลยครับก็
เออ
ฝากเล้งแสตมป์และทีมงานทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ